สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจกับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 66 นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 4 กับ 7 นะคะ เราจับ 4 กับ 7 ให้เด้อ 41 42 45 47 มีเบิ้ล 44 นะนี่ 70 71 72 74 75 77 นะคะ ถ้าเป็น 2 ก็ 21 24 25 27 นะ 5 ก็ 50 51 54 57 จับคู่ก็ 25 52 24 42 27 72 57 75 นะคะ 774 หรือจะ 745 กับ 574 ก็ได้เนาะ 247 275 571 442 หรือเพื่อนๆจะจับแนวตั้งอย่างนี้ก็ได้นะ 471 251 142 เนาะ 471 มันมี 3 แนวทางเด้อนี่ ระวัง 142 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ 52 25 54 45 57 75 74 47 นะ ต่อไปสามัคคี 4 กับ 7 6 กับ 9 สามัคคีกับลาวพัฒนาน่าจะมาเหมือนกันนะวันนี้ เราจับ 6 กับ 9 ให้นะ 60 61 63 64 67 69 90 91 92 94 96 97 98 นะคะ 467 647 769 791 862 เนาะ ระวัง 815 เด้อ มันมา 2 อันนี่ 815 นี่ 079 ระวังเลขคี่ 7 971 371 791 915 นะ เลขคี่นะคะ 315 นะ และเลขคู่ก็ 860 864 642 628 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็ 4664 4774 4994 6776 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ ลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว VIP เด้อสามัคคีกับสามัคคีวี แต่วันนี้รู้สึกว่าสามัคคีมันจะไปเข้ากับลาวพัฒนาเด้อวันนี้ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ